สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กมือระเบิดครับวันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok ครับ อะไร 14 ปีครับ เกมกำลัง Ragnarok ของเซิร์ฟ เอเชียซอฟกำลังจะปิดตัวลงครับ ซึ่ง เป็นอะไรที่ผมได้ยินข่าวครั้งแรกผมนี่ใจหายครับ ก็ได้ยินมานานแล้วแหละครับแต่ผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง ก็เล่นมา 14 ปีครับ เรียกได้ว่าแก่มา โตมากับเกมนี้เลยก็ว่าได้ วันนี้ผมก็เลยจะพามารำลึกความหลังหาภาพบรรยากาศดีๆถ่ายเก็บไว้ดูก่อนที่เซิร์ฟจะปิดครับ ไม่มีอีกแล้วครับ Ragnarok ของ Asia Soft เราไปดูกันเลยดีกว่าครับที่แรกที่ผมจะพาไป กิฟเฟนครับ กิฟเฟน สถานที่ถ่ายรูป สวยๆไว้เป็นที่ระทึกครับ โนวิดผมก็เล่น 14 ปีเล่นบ้างเล่นเล่นเลิกเลิกครับ เลิกแล้วก็ไม่เล่นใหม่ ขนาดผมเล่นแบบนี้ยังรู้สึกเสียดายใจหายเลยครับ แล้วพวกที่เล่นแบบโอ้โหของเทพ เขา จะคิดยังไงกันนะผมอยากรู้ ก็ ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับว่าความรู้สึกครับรู้สึกยังไงกันบ้าง ผมส่วนตัวผมก็เสียดายครับใจหาย แหม เล่นเล่นเลิกไปก็คิดว่าเดี๋ยวก็กลับมาเล่นใหม่ได้เพราะเกมมันยังอยู่ เรียกได้ว่าเป็นเกมออนไลน์เกมแรกของประเทศไทยเลยก็ได้มั้งครับ Ragnarok เนี่ย แล้วก็พัฒนามาจนถึงขนาดนี้แล้ว ถึงแม้ บางที ปัญหามันจะเยอะบ้างอะไรบ้างแต่ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของเกมครับ นี่ครับคือจุดชมวิวครับจุดแรกครับที่ผมจะให้มาถ่ายรูปเก็บไว้ดูกันเล่นๆครับ รำลึกความหลังภาพสวยๆ เราไป ดูจุดต่อไปกันเลยดีกว่า จุดต่อไปครับมาเราไปที่ ที่นี่กันดีกว่า เมืองหิมะครับเมืองหิมะ หิมะ เพราะว่าปีนี้รู้สึกก็จะไม่ได้มี เสียงเพลงของเมืองนี้ เสียงเพลงปีใหม่ให้ฟังกันเลย เดี๋ยวไป เดี๋ยวเราก็ต้อง เมืองหิมะ เมืองหิมะ เราต้องไปหาซานตาคลอส กันก่อน โอ้โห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 ซานต้า ผมอยากไปเมืองหิมะเก็บ ไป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  ครับ เมืองนี้ก็ต้องระวังให้ดีครับ มันจะมีบอสหมาน้ำแข็งอยู่ ถึงแล้ว เมืองหิมะ เมืองหิมะ โอ้ บรรยากาศช่างร่มรื่น ร่มเย็นและเป็นสุข สถานที่ที่ผมอยากจะให้มาถ่ายรูปคู่คือตรงนี้ครับ โพลิงซานต้าครับ รูปใหญ่ๆ ให้ความรู้สึกแบบ นี่นะ วันคริสต์มาส แล้วก็มีรูปนี้ครับ ต้นไม้ครับ จะเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ต้นคริสต์มาสอะประดับต้นคริสต์มาส ก็อีกสถานที่หนึ่ง ก็ ตอนแมปนี้มาแรกๆบูมมากครับ แบบเพลงแบบโอ้โห ต้องถัดออกไปจากแมปนี้ ผมว่าเกมนี้ก็เป็นเกมอะไรที่สุดยอดครับ เล่นได้เรื่อยๆครับ เบื่อก็มีลูกเล่นอื่นให้เล่นมากมายครับ เนี่ยเพลงเนี่ยชอบจัง เดี๋ยวก่อนลงจาก ลง ลงไง ลง ลง ตบ กลัวที่ไหน ได้ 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 บินกลับไม่เอานะ เราจะ กลับอย่างภาคภูมิ ลอยไปแต่วิญญาณ เจอบอสหมาป่านี่ก็ตัวใครตัวมันครับ กลับกันครับ ไปดีกว่า ไปที่ต่อไปกันเลย สำหรับใครที่มี สถานที่ถ่ายรูปดีๆสวยๆที่อื่นนอกจากนี้ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นไปลึกไปไกลเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็ออนไว้เพื่อแชทครับ อาจจะมีเล่นบ้างเล็กๆน้อยๆครับ ที่ต่อไปก็ต้องไป จะไปจูโน่ จูโน่ครับ จูโน่ ก็ต้องมาเมืองนี้ก่อน แล้วเราก็ต้องไปขึ้นเรือเหาะ หวานแม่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 นเอาชนเสา แม่นแม่นแม่น <laughs> มันเป็นอะไร ที่ใจหายครับ พอคิดว่ามันจะต้องปิดตัวลงแล้ว ความทรงจำที่สั่งสมมา 14 ปี กำลังจะถูก จะไม่ได้ถูกสานต่อแล้วครับ นี่คือจูโน่ครับ ยังไม่ใช่จูโน่ครับ นี่คือเรือเหาะครับ โอ้ เราจะลงไม่ได้ในทันทีครับ ต้องรอเวลา เราจะนำทางท่านไป อันนั้นเรายังไม่ต้องการ ก็คงต้องรอครับ ทำอะไรไม่ได้ ราชัน เราไม่ไปที่นู่น เราไม่ไป จะไปดูความยิ่งใหญ่ของเมืองจูโน่ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปล่อยไป ปล่อยไป จะ ไม่อยู่ที่ กำลังจะขึ้นในไม่ช้า ขึ้นแล้ว ยังไม่ใช่ป้ายนี้ครับ <laughs> ที่ให้อาหารสัตว์เลี้ยงหลุดเข้ามาแต่ลอง รอครับรอมาอย่างวะ เอ้าเฮ้ยกลับแล้ววะ เดี๋ยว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  ยังไม่เห็นไปจูโน่เลยอ่ะ อ้าวกูพลาดอะไรไปเนี่ย ยังไม่ลงป้ายนี้ นี่มันกลับที่เดิม กำลังจะขึ้นในไม่ช้า เอ๊ะ เรามาถูกเปล่าวะเนี่ย ไปแล้วปลายทางต่อไปนี่แหละจูโน่ รอเลยรอเลย จุดหมายปลายทางของเราคือจูโน่ อาจจะเห็นจอสัตว์เลี้ยงผมแพมๆตั้งแต่ต้นในนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยเลยครับ กลัวจะหนีครับ สคูบัส สคิวบัส ต้องคอยป้อนอาหารเธออยู่เสมอๆครับ เอ้ย เร็วสิ ถึงยังอ่ะ เราจะนำทางไปยังจูโน่ในอีกไม่ช้า เอาจะถึงในอีกไม่ช้า เร็วสิครับ เร็วสิครับ ถึงแล้ว ไปไปไป นี่ครับ จำได้เลยสมัยเปิดตัวใหม่ๆ เพลงนี้แหละดูอลังการมาก จึบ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  ไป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  อ้าว ออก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  อ้าว ได้เวลาออกไปผจญภัย จูโน่ ตรงนี้รู้สึกถ้าจำไม่ผิดเมืองนี้จะเป็นเมืองเปลี่ยนไฮคลาส นะที่ผมที่ถ่ายรูปที่ต่อไปก็คือที่นี่ครับ ตาสัญลักษณ์เมืองจูโน่ครับ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก ถึงแม้จะไม่ใช่รูปวิว แต่ก็แบบว่าถ่ายกันไม่หมดเลยทีเดียว ไปดูที่ต่อไป เดินทางมาซะอย่างยาวไกล พามาดูแค่เนี้ย แน่นอนสิครับ นี่มันทางออกจากเมืองป่ะ โอ้ มีที่สวยขนาดนี้ด้วย ไม่เคยมาก่อนเลย อ๋อ น่าจะเป็นกิลด์ครับ กิลด์วอล อ๋อ วันๆก็ไม่เคยได้มาไกลอะไรหนักหนาครับ เมื่อกี้ถ้าอันใหญ่นั้นถ่ายไม่ได้ก็มาถ่ายอันเล็กอันนี้ก็ได้ครับนะ แหม สัญลักษณ์ คงเป็นกิลด์ครับ เอาละครับ ลองไปดูที่ต่อไปที่ผมจะนำเสนอกันต่อไปเลย ที่ต่อไป ต้องไปอาเบต้า อาเบต้า อาเบต้า สกิลบัส คิดถึง Ragnarok บรรยากาศเก่าๆก็มาเปิดดูคลิปนี้ได้นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะมันไป ที่นั่นยังไง อ๋อ ต้องคุยกับคนนี้ เราจะไป ญี่ปุ่นจำลองครับ แต่ใน ชื่อมันไม่ได้ชื่อเจแปนนะ มันชื่ออะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน ไปดูครับ เมืองนี้ครับ แม่บรรยากาศมาเต็มครับ ญี่ปุ่นย้อนยุค มาญี่ปุ่นทั้งทีก็ต้องชมซากุระครับ ไปดูสวนซากุระกันดีกว่า ลานชมซากุระ ที่นี่ครับ อีกหนึ่งที่ถ่ายรูปครับ ชมสวนซากุระ สวยดีครับ มีหลายจุดนะครับ ให้ถ่ายคู่กับซากุระบนสะพานไม้ญี่ปุ่น สไตล์ญี่ปุ่น หรือจะเป็นสระบัว ลองมาหามุมสวยๆถ่ายเก็บไว้ดูกันครับ เป็นที่ระทึกครับ ก็จัดได้ว่าเป็น เมืองที่สวยงาม พอตัวเลยครับ ครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดูที่ต่อไปกันเลย เอ้า รีบ ผิดครับ ผิด ลืมไป ที่ต่อไปที่เราจะดูมันต้องนั่งเรือกลับมาก่อน ต้องอยู่ไปอาเบต้าใหม่ ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ คลิปนี้จะยาวสักหน่อย แด่ความทรงจำ 14 ปีครับ เฮ้ย เล่นตั้งแต่สมัยยัง ซื้อ ID ใช้ ID กันอยู่เลย ID เกาหลีครับ คุยไม่รู้เรื่องเลย ประเทศไทยครับ ไปอโยธยา ไป อโยธยา จุดถ่ายของอยุธยา ก็มีหลายที่ครับ นี่อย่างนี้ครับประตูทางเข้า แหม ให้บรรยากาศเป็นไทยดี นางรำก็ได้ครับเนี่ย คาฟานางรำป่ะ หญิงสาวครับ สวัสดีค่ะอ๋อ คุยกันไม่รู้เรื่องครับ เพราะตอนนี้เราอยู่ในโหมด ไม่ใช่คนพื้นที่ครับ ต้องให้ดูครับ ดันเจียนนะครับ นี่ ยักษ์ครับ ยักษ์ ถ่ายรูปคู่กันนี้ก็ได้ครับ โอ้โห แหม มีความเป็นไทยแฝงอยู่ในทุกอนูของ เมืองนี้ครับ นี่ วัดครับ หรือวังไม่รู้ ลองเข้าไปดูกันครับ อ๋อ นี่ครับ วังน่าจะเป็นวังครับ โอเคครับ โอเค แต่รู้สึกว่าพื้นนี่จะเป็นบล็อกบล็อกคล้ายๆ Minecraft เลยนี่ ไปดูจุดที่ผมอยากให้ถ่ายมากๆเลย วังนี่ไม่ใช่ประเด็นเลยครับ แต่ไก่ยักษ์นี่ก็น่าถ่ายนะครับ อ๋อ รู้สึกจะถ่ายไม่ได้ ผมยังไม่ได้ทำ quest ลงไปถ่ายที่ โบราณสถานเนี่ยครับ แต่สายสะพานสูงนี่ก็ดูดีไปอีกแบบ เป็นว่าขออภัยด้วยแล้วกันครับ โบราณสถานผมเข้าไปไม่ถึง เบาะได้ทำ quest แต่ก็สถานที่ที่เมืองไทยก็น่าถ่ายหลายที่ครับ ลองหามุมกันเองเลยครับ ความทรงจำเราครับ กลับไปต่อ อีก ที่หนึ่งครับ เราก็หมดที่ที่เอฟเฟกต์อลังการไปแล้ว ไปดูที่ต่อไปครับ ผมนี้ไม่ได้เน้นความสวยนะครับ ที่ผมจะพาให้ไปดูต่อไปนี้ มันคือความทรงจำของใครหลายคนครับ ร่างพอนั่นเองครับ ร่างพอในตำนานครับ มีคนมานอนตายตรงนี้ เป็นที่ที่ชอบใช้หักไม้ผีกันครับ ถ้าใคร เคยมาหักเล่นตรงนี้ก็คงจะจำได้ครับ เล่นเบื่อๆครับ ไม่รู้ทำอะไร หักไม้ผีเล่นแม่งเลย แล้วระดับ หักเราหักกันแล้วนี่มันคงไม่ให้หักกับไม้สองไม้อย่างที่ผมหักนี่แน่นอนครับ หักกันเป็นร้อยเป็นพันไม้ครับ แล้วคิดสภาพครับ คนเล่นครับเดินผ่านออกมา จะรอดเลยครับ โดนลูกหลงตายกันเป็นเบื่อ มันเป็นอะไรที่แก้เบื่อได้ดีครับ นะครับก็จะเล่นกันแบบนี้แหละครับ โอ้ย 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 เกือบไม่รอด ต้องขอบคุณครับ มีคนช่วย โอ้ย หมีขาว หมีขาว อ๋อ โปโปลิงครับ โปโปลิง ไม่ได้เอาของปั๊มเลือดมาเลยด้วย เอาละครับ ร่างพรในตำนาน ก็เอาละครับ สำหรับการรำลึกความหลังครั้งนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบครับ ขอให้ความทรงจำดีๆ 14 ปี และถึงบางคนจะเพิ่งเคยเล่นครับ ก็ขอให้ เล่น ขอให้จำ มีความทรงจำดีๆกับเกมนี้ครับ อย่าไปสนใจเรื่องบอทเรื่องอะไรเลยครับ ก็มันเป็น ความ โลภมากของคนบางคนครับ อยากเล่น แต่ไม่รู้เขาจะเล่นทำไม ปล่อยทำไมบอท ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับ แล้วก็ถ้ามีสถานที่ไหนสวยๆแนะนำผมมาได้นะครับ ใต้ล่างคลิปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ